คือแบบว่าคือแบบจะว่าไร ให้กระตันกูล่ะ เออเอาค่ะเอา ใช้ตู้เย็นวันนี้สองหลัง ใช้พ่อดูเนาะ มันบอก
ค่ะปู่
ตู้เย็นว่างเนาะ
จ้ะ จ้า
แต่ตาหนึ่งว่าแต่19 บาท
ครับปู่
ไปไปไปยืม จัดจัด
ครับ
บ่ยืมแล้ว
ครับปู่
เออแค่นี้แหละนั่นเขียวเหมาหมด เหมากลุ่มทั้งเนาทั้งบ่เนาหรองานไฉมากคือครัวให้ลูกให้ร้านกิน ตัวได้ตายเขาก็ถึงดอกรู้ว่ากันนะ อ่ะแค่นี้แหละ เบิ่งดูหัวการฆ่าเขา คักบอก การไว้ก็ลืม
ครับปู่
ก็คือการไว้คือหนัง ลูกร้านน่ะนะผู้ยกทะดุงว่าเปิ่นกับมือ
ครับปู่
ต้องชื่อมาแจกเขาปะ เออผู้ว่าคนก็เอาว่าเปิ่นมันบอก
ครับ
ยกทะดุงทำยังไงเนี่ยวะค่ะ เขาก็เรียกว่าข้าบ ข้าบเรื่องเสือไหม
เออ
ข้าบกต้องแตงนั่นไหม
ครับปู่
ไม่เคยฆ่าบกต้องแตงว่าขาดผู้ละคนคนไทยเนาะ
ครับ
บกต้องแต่งคืออะไรยังไงดูดิ เรียกได้เช็คแต่อันมันห้อยต้องแต่งนะแต่บอกต้องแต่งไม่หูจักว่าทางเริ่ม
ครับ
บกต้องแต่งหูจักบอกขั้นมั่นขั้นนกทะลุงน่ะเขาเอิ่นบกต้องแต่งเข้าใจไหม
ครับปู่
แล้วก็มาเชียบเขาชื่อหูนั่นน่ะ เขาเลิกเอิ่นทะดุง ภาษาไทยเข้าใจบ่ว่า บ่เข้าใจแล้วก็ไปเมาอีนั่งเขียวเลย
สะดุ้ง จ้ะปู่เพิ่นเข้าใจอยู่จ้ะ
เออ คือว่าไม่เข้าใจเนาะแต่โบกตำแต่งนี่คือ บางคนก็ไม่เข้าใจโบกตำแต่งหมายความว่าอะไร
ลูกตุ้มบ่ปู่
อะไรก็คือว่ามาหันแต่ว่าโบกตำแต่งเนาะ เขาก็เอื้นโบกตำแต่งนี่แหละ อันนี้ก็ขายทะลุอันนี้ก็เอาโบกตำแต่งมาได้แล้วคือผู้ผัดว่านี่ โอ้ยพอหูจักหมดพอหูจักไอ้เท่าเราดิเท่าเราได้เกิดมาแต่โดนเลย โบกตำแต่งก็ถือว่าหูจัก
บุกต้องแต่ง
คือเกิดมาในรุ่นบ่เคยพอว่าค่ะแต่มันยังโบกตองแต่งว่าค่ะ
เสียบขาสะดุ้งใส่จ้ะ
เออมันเสียบนั่นละ
จ้ะ
มันเสียบใช้หูมันนั่นละโบกตองแต่งนั่นน่ะ แต่มันบ่หูจักหนังไรเนาะไม่ขี้ขานั่นน่ะ เออกาโบกตองแต่งมาจะเสียบเขาได้หรือขาบซะก่อนได้ยืมขาบซะก่อน
ขาบซะก่อน
จังโยกได้เด้อ
ครับปู่
เออต้องขาบโบกต้องแต่งซะก่อนจังโยกทะลุขึ้นได้เด้อ
ครับ
ปากกระโดดโค้ขึ้นนั่น เอาท่านกับท่านเอาว่าท่านบ่ได้ มาเปิดกันคือ ลูกร้านบ่เคยหูจักเนาะ
ครับปู
เออบ่เคยหูจักเออว่ามาเปิดกันได้บ่เคยยกทะดุงว่าค่ะ มันเปิดกันค่ะเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออฮะลูกร้านคือนึกคือกระหน้าเบิ่ง มือแรกอาหารแรกอีกแล้วบ่
จ้าปู
ทั้งพ่อกับเชิญจึงเออจะเถียงคือจะได้ปวดหัวน้ำหูน้ำหลังเลย
จ้าปู FC เราไป FC จ้ะ
มาบ่า
ทีมงานมัชฌิมาจ้ะปู
เออมาคือมาเอออีนางมาคือมาไม่ได้มา แต่รวบรวมมา เออร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงน้ำของทีมงาน ทีมงานบ่ไม่ทีมงาน โอ้เขียววองเนาะมันก็เว้าเอาเขียววองไข่จับมาว่าจะเออก็จะให้มันชัดเจนร้ายถึงว่ากระดาษว่าถ้าไปทำพันดู
ทำ
โอ้มันแพงเลย แขวเลยมึงแพงเลย เออขั้นไปคือเหลี่ยมมึงว่ามันถือเด้อถือบอกใคร
แขวบ่ปู
เออแขวแพงไหมเรื่องแบบนี้
อืม
เออแขววองปล่อยให้มันวองก็มีละเนาะ
ครับ
เออเอา ทีมงานอีนางมัดถือมาให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมานก็ลูกเด้อหมานหมานรำรำรวยรวยครึ่งครึ่งวันที่16ให้ได้โชคได้ราบเด้ออีนางมัดถือมาวันที่19มาหาพ่อนะลูกนะ วันที่19ได้มาแน่ จะมาได้อย่างไรไม่มีค่าน้ำมันรถบาทวันที่19พ่อที่ให้รู้ไหมค่าน้ำมัน90เกต90เกตบ่ได้เงินไป90เกตนั่นนะ
97
เออค่าน้ำมันให้อีนางมาถึงมาหาพอวันที่19ให้90เกตบาทแล้วลูกเด้อไปกลับได้ไปกลับได้90เกตนะไปกลับได้นะลูกนะถ้าไปแล้วไม่กลับไม่ได้นะ ต้องไปแล้วกลับฝากบอกมูบอกขวบแล้วลูกเด้อพอให้ค่าน้ำมันเหมาลงมาก90เกต90เกตมาวันที่19เข้าใจโอเคเนาะลูกเนาะหมานหมานถึงถึงแล้วก็รวยรวย นั่น ผ่านไปวันที่16แต่อาหารแรงนี่ถือมันปวดหัวเนาะ กินได้กินดี อีนั่นก็ก่อนให้กินรู้บ่เบิ่งกับของอ้วนเลย อ้วนเท่าไรเงินกินทุกข่าวว่าจะเหลียวเห็นเลยถ้าไม่อยากเบิ่งบ่ได้กินเข้าปาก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  พอจังไรออกอีกวัน หรือปากปากปากอยู่นี่แหละ
จ้าได้รีบ
เออ 18 นาฬิกา 59 นาที 18 นาฬิกา 59 นาที เออจะออกอะไรพ่อ 18 นาฬิกา 59 นาทีเอาพอกระเทินนี่แหละว่าค่ะ
จ้าปูใช่จ้าปู
เออ เออค่ายแรกค่ะเออเห็นหูแล้ว ว่าหายเป็นมือมือมั่วมั่วเป็นแว่นว่าจังไหนคือว่าเชื่อไห้ได้ว่าฉันไปนี่เห็นจานเลยคือมาออกมา ไม่เห็นหูดิแต่ว่า
เส้นหลนบ่ปู่
เออวิไลวันก่อนก่อน เออบอกแค่เออพวงหูงานเอางานงานคือเก่าอยู่เนาะบ่เปลี่ยนก็แค่คือเบาหูตึงเลย เออร่วมบุญกับปู่ตาปู่คือพระค้าขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเวลา 18:59 นาที อยากถามว่าอีพ่ออยากกินก้อยพ่อกระเทิงไหมวะค่ะ ไปซื้อก้อยไป
จ้าปู่
มันถือว่าท่านไป
จ้า
เอาก็คือว่าต้องมาเฮือนหนาไปคือให้เขาก้อยให้พ่อ
ซื้อสำเร็จมาจ้ะปู่
ซื้อทำเลยเลยป่ะ18 บาทไป
จ้า
18 บาทเอาเขามาเดี๋ยวมาทัว เอาเนี้ยมากอกนะมาพอจะโบกเลย เออโบกละ5 บาท
บอก
อืม
โบกละ5 บาท
อืม
ก็เอาโบกไงก็5 บาทพอ
ครับ
โบกละ5 บาทก็เมาได้ กินได้เนาะ
ครับปู่
โบกละ5 บาทหรือ
ครับ
ก้อย18ก้อย18
ก้อย18
ช่วยทางมัน
ก้อย18 98
เอาง่ายๆเอาง่ายๆก็ไปคือทำมันง่าย
เป็น
คือให้มันทำเลยเลยเนาะเอาเนี่ยมากอกจะ5
ครับ
บาทแค่นั้นนะจบครับไม่มากมา เขาว่าต้อง มันคือออกความท้องเขา ขั้นกินกับเขาว่าไรเลยเป็นพันงานตัวนี้
ครับปู่
ครัวกับว่าไรได้เลย
ครับ
ครัวกับพริกโลด เป็นพันงานขั้นที่ขั้นกินของสุกนะ ขั้นกินดิบค่อยเลยนะว่ะ
ครับ
มาเปิดกระขามาออกโตกราบเลย
ออกตัวกลับ
อืม
เอออะไรกับกราบได้เมื่อเนาะ
ครับ
ขั้นขวพอเป็นพันงานขั้นกินดิบผัดทดชื่นมาค่ะมาเป็นกันขันเลย
อืม จ้า
ครับปู่
กินไปขวดผัดพ่อเมามาค่ะกิน5 บาทเมาเฉยมั้งแม่
อืม
โบกเดียวมาเออโบกเดียวนะไม่5 บาทโบกเดียวโบกเดียว
โบกเดียว 5 บาท
เดียว5 บาท
โบกเดียว5 บาทเมาหัวชักหัวควม
ครับ
เมาจังซี่
ได้อยู่ ใจเย็นพี่พิจารณาดูนะลูกนะ
ครับปู่
ครับ
อ้าวให้ลูกร้านเฮงๆรวยๆหมดยัง เออเทศจอกๆคนจะได้กินหรือเปล่า ว่าจะได้กินมืออื่นเฮ้ยว่าจังไหน
ปู่ รอบ สองทุ่ม 5 นาทีของประเทศเพื่อนบ้านครับปู่
เอาอีกแล้วบ้าน มือหอด2 ทุ่ม 5 นาทีบ้านเพื่อนบ้าน
ครับ
สองทุ่มครึ่ง
มือหอด2 ทุ่ม 5 นาทีเลย
สองทุ่มครึ่งดิ
โอ้ยถามถามว่ารู้เรื่อง
ครับ
โอ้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  ว่างชะบ่ขัน บ่
สองทุ่มห้านาที
2 ทุ่มครึ่งก็ว่าได้กินแต่ว่า2 ทุ่ม 5 นาทีเขาบ่มีออกดอกหน้ามา
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งครับปู่
ตอนนั้นเขากำลังคำนวณกันอยู่เขากำลังยึดลูกกันอยู่
ครับ
เครื่องคุณน่ะมันเขาเฉลยน่ะ
โอ้เอาสองทุ่มครึ่งกันปู่
เออถามให้มันถือได้ถามว่าเชื่อกับพัฒนาน่ะนะโอ้ กันยังบอกแล้วกันยังมาไปกินแก้วกุ้ง
แก้วกุ้งแม่นบ่ปู่
เออนั่นนะ เดี๋ยวนี้กินย่างมะพร้าว เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วปู่
จักอยากหัวอีหยังอยากเว้ย ค่อยกินน้ำมะพร้าวทึกๆก็อยากหัว เออแล้วพักก็อยากหัวว่าฉันยืมอยากหัวปานนั้น
ครับปู่
เออมันถึงไม่ฮ่าฮ่าไปเลย เออพัฒนาเหรอ พ่อไม่เป่าจุบ่ พ่อฮ่าฮ่าจุพ่อ ถ้าพ่ออยากหัวโอ๊ยบันไดทำไม บ้านได้เห็นเนาะยืมจะมาถามเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ป้าจะมาตายคอหรอเนาะ เกือบกูตายน้ำกุ้งเนาะบ้าน เกือบกูว่ารอดรอดนั่นยืม
ครับปู่
เกือบยืมบ่หัวมายืม เออหันบ่หัวก็ได้เนาะหาหาเนาะ
ครับปู่
เออ อันนี้เขาเอิ้นว่า พัฒนา
ครับ
พัฒนาถนนหนทางพัฒนามันเปิดจางปางเขาอยากหัวตัวเนาะ
ครับปู่
เนาะ
จ้าปู่
ถามว่าพอเป่าว่าเป่าไหม เป่าหรือ
เป่าอยู่บ่ปู่
เป่าขาหนึ่งมา
เป่าขาหนึ่ง
เป่าสองขาเนี่ยเนาะ จังไรกับเป่าขาหนึ่ง เนาะ
ครับผม
น่ารักพี่นึกพิจารณา สามัคคีแล้วพอบานเท่านั้น เออคือกันแล้วก็ต้องฮักกันตัวก็ต้องสามัคคีกันตัว
ครับปู่
เพราะอันนี้เป่าว่าเป่าคือกันนี่
เป่าคือกันบ่ปู่
อันละขาบ่ะ
อันละขา
มาร่วมกัน มาร่วมกันคนละขาเนาะ
ครับ
มันใกล้ๆกันเจ้าตัวกันไง พี่น้องที่พ่อบอกมา บอกว่าเป่าแค่นั้น
ครับปู่
แต่หัวกับหัว เออนับขาทะลุงก็ได้แต่ถึงน้ำเนาะ
ครับปู่
จะเอาบกลำแตงใส่น้ำเนาะ เอาแค่นี้ละอ่ะ
ครับปู่
หัวอีกแล้ว มันถึงไม่หา มันถึงเป็นก็คือว่า
ครับปู่
อาหารมือเขือมือหลับมือเขือมือมัดสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงเฮงรวยรวยลูก
สาธุสาธุ
เอกเบิ่ง
หัวมาลง
ไอ้
หัวมายิ้ม
เย้
อย่าทานไม่รู้เรื่อง
ผัวแล้วผัวเออมาแต่ ยังหัวปูเหอ
ปู เฮ้อไม่ได้ยิ้มเอิ้นปู
กดกลับไปสิ
บ่คือเข้าสมัยโบราณ
พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวค่ะก็มาฟังยิ้มแล้วสรุปตัวเลขเนาะค่ะ
ครับซื้อกุ้งกับกล่องละ 90 บาท ครับ
ค่ะยิ้มสรุปตัวเลขให้ FC รับชมรับฟังเนาะค่ะ
กล่องละ 90 บาทก็มี 91 18ครับแก้วกุ้งก็18นะครับเนาะกับฟังคำบอกคำจากของปูไปนํครับก็มี519 12เสือ10มือนี่วันที่12เบิดมือเบิดเว้นค่ะคำว่าเบิดมือเบิดเว้นนี่อาจจะออกไปจนฮอดไปแล้วครับจนฮอด6ทุ่มก็ว่าได้พิจารณาดีๆนะครับเด้อครับ12 21นี่ก็ออกหลายเที่ยวนะครับเนาะแต่ว่า รถสิซื้อขี่ไปซื้อกุ้งนี่คือรถขั้นทะเบียนของแอดยิมนะครับเด้อ4106ครับกับพิจารณาเบิ่งแล้วก็พูดว่าสิกุ้ง
กงบวกเดียว
กุ้งโบกเดียวครับพี่น้องกุ้งก็คือสีแมน40ครับกับมือแรง
บ่ เอา
ครับปูอยากกุ้งเนาะ
40เอา
40ครับ
เอาปากกามานะ40
ครับเพราะว่าปูอยากกุ้งเด้ก็มีแนวเดียวแหละครับก็40แหละครับ
อืม
ครับแล้วก็ปูบอกว่ามีเป่า พัฒนา แต่ขาหนึ่ง
อืม
ครับ สมมติว่ามีบทมีล่างนะครับเนาะก็อาจจะเป็นขาหนึ่ง ครับ สามัคคีครับอหย่างก็ต้องสามัคคีกันก็มีขาหนึ่งเป่า ครับ ปูว่าให้นับเบิ้งขาสะดุ้งขาสะดุ้งก็มีสี่ขาครับพี่น้องอาจจะเป็นซีซีครับ ครับแต่ว่าเรื่องนี้ปูว่าหัวห้าห้าสันว่าครับอาจจะเป่าเป็นห้าห้านะครับเนาะครับกับพิจารณาดีๆทุกคำเบาคำจ่าของปูมีรางวัลเลยครับเด้อครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับลำๆเรื่อยๆกับตัวเลขของปูเฮาครับก็อย่าลืมครับก็จ่อมือไกลมือเข้ามาแล้วครับก็ มือผ้าป่าครับแม่ครู่เพิ่นก็จะไปร่ำถวาย ขอโชคขอลาภขอโชคขอพรจากองค์ปู่พญานาค องค์ปู่สังกัจจาย